กดเข้าได้แล้วดูตำแหน่ง standby เหมือนเดิมนะครับว่าอยู่หมายเลขอะไร
ที่หกขายเยอะจังวะ
เดี๋ยวผมเช็คทีหลังวอนะผมได้รูปมาแล้วไม่รู้ตีไหนไม่ส่งมาเดี๋ยวมาดูที ขอวอก่อนเข้าได้แล้วครับ
อยู่ห้าอยู่ห้าอยู่ห้า
เพิ่งกดดูเพิ่งกดดูในแชทโอ้โห ทุกคนไว้อะไรแต่แกดีมาดุด มันไปแล้วพี่มันไปแล้วฟอนเลอร์จะเฉิดฉายเอง เอื้อ
เจ็ดครับ
เจ็ดเหรอ
ดูเหมือนมีอีกไอดีอีกอันหรือเปล่า อีกอันนะที่เล่นไหน
อ๋อ
อันไหนฮะ
มีไหนใช่มีอยู่ สัตว์
อ๋อสัตว์จังเหรอสัตว์จังเหรอสัตว์จังผมได้ไอ้นั่นผมระเบิดไอดีขายไปแล้วขายดึงกีไปแล้ว ดึงดึงของไปแล้ว
แต่ว่าตัวยังอยู่ยังไม่ได้เคลียร์ออกเพราะว่ากิวมันว่างอยู่แล้วก็เลยไม่รีบเคลียร์เสียบไว้ก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคนเทมาก็ค่อยเคลียร์ เอ่อ ลาสาม
คนเยอะนะครับ
เรามีคนเจ็ดสิบเจ็ดนะวันเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดอะลามาสามมาเจ็ดเอ็ดหายไปไหนสามเดี๋ยวค่อยเช็ค มาเตรียมครับดูเลยกิวไหนเยอะกิวตรงข้ามเราเยอะไหม
สีแดงเยอะครับสีแดง
แดงเยอะ
กิวอะไรวะทำไมรูปมันดูคุ้นๆจัง
สีแดงข้างเราคล้ายกิวเฟก
เฮ้ย
ขายเฟกอีกแล้ว
เหลือน้อยครับ
อีกแล้วเหรอ
เฟกไหนเฟกที่เราไปโชว์นั่นเหรอ
ใช่ไหมรูปเดียวกันปะ
รูปเดียวกันรูปเดียวกันรูปนี้แหละแต่ไม่น่าใช่หรอกไม่น่าใช่มั้ง
ชื่อวอลเฮดปะรู้สึกว่าชื่อวอลเฮด ถ้า search ไม่ผิดนะ
เอาไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ปะทะกับเขาตรงๆนะเราปะทะเขาด้านล่าง เราปะทะกิวฝั่งตรงข้ามเป็นกิวแมว
เอ้ยระวังเขานี่ละกันสามเสาอ่ะ
เออระวังเสาอ่ะ
เดี๋ยวจะไปดูเสากลางให้นะ
เลยด้วย
มันเป็น
ชนชนเลย
หมวก
เดี๋ยวไปดูเสากลางให้
ปั๊บเรียบร้อยเตรียมนะอ่ะฟังฟังฟังครับเวลาวอลแล้วเดี๋ยวพิวดูเสากลางเดี๋ยวพี่ไปดูเสาไกลนะครับ กรุ๊ปหนึ่งไปดูเสาไกลกับผมนะเดี๋ยวเราไปตีบอสก่อนเหมือนเดิมไปเลยครับไปหมายเลขแปด วิ่งครับวิ่งอยู่นี่เลย
สีม่วงนะครับระวังนะ
พิวระวังกลางให้ดีนะ
ไปจนสุดแล้ว
ครับตีสามวิ่งมากลางเลยนะครับ
ไปส่องแค่ตีเดียวใช่ไหมไปส่องที่เหลือมาที่เหลือมาตีบอสก่อน
ใช่ไปส่องมาขอสองตีเดียวพอ
ปิดขวดปิดขวดปิดคอไว้ปิดคอไว้มีมีกี่คนปิดไว้ปิดไว้ตีแล้วตีตายแล้วเตะทิ้งตีตายแล้วเตะทิ้ง อย่าให้เขาอยู่นานครับตีตายแล้วเตะทิ้งไปเลย
โอ้ยสีแดงหายไป
คนสองคนมาจ้อแจ๊บอสนี่ถ้าเขาแย่งได้นี่บันเทิงเลยนะ
ระวัง
กลางว่างกลางว่าง
สาม
กลางว่างฝาก
ระวัง
ฝากเฝ้าหน่อยนะครับกลางว่าง คือตอนนี้สีม่วงอ่ะมันเล่นได้ฟรีเพราะว่าสีเขียวมันไม่มีคนดังนั้นเราต้องระวังเสาไกลไป
อ้าวใครโดน
เสาไกลก็ว่างนะครับเสาไกลว่างดูละ
อ่ะเดี๋ยวตีบอสก่อนเดี๋ยวกรุ๊ปหนึ่งฟังผมนะบอสเสร็จเราไปไกลนะครับตี้สี่ห้าหกตามผมนะเหมือนเดิมบอสอยู่ตรงไหนครับเกิดแล้วขานขานขวาล่าง
ล่างล่าง
ขวาล่างขวาล่างขวานตำแหน่งก็ชัดครับขวาล่างลงไปตีเลยสวยครับ
ไปดูเสา
สวยครับพี่การสวยไปดูเสาไกลครับ
กรุ๊ปสองไปเสาใกล้เลยครับกรุ๊ปสอง
เสากลางมาแล้วนะครับเสากลางมาแล้ววอลเฮดเข้าแล้วใช่
ตีสี่ห้าหกตามผมมาไปเสาไกล
เฮ้ยเสาใกล้ไม่มีคนเลย
เหยียบไว้เหยียบไว้ไม่มีเหยียบไว้สามเสาเลยเอาให้จบเลยพี่แฮมระวังบ้านนะอยู่ปะวะพี่แฮมฮัลโหล
เออ
พี่แหละก็ได้พี่แหละระวังบ้านนะครับบ้านบ้าน
เออกรุ๊ปสามกรุ๊ปสามขึ้นกลางหน่อยครับกลางม่วงเยอะครับกลางม่วงเยอะกลางม่วงเยอะ
ไปยึดกลางก่อนได้เดี๋ยวผมดึงซัมมอน
เดี๋ยวดูผ่านจอพักก่อนแล้วกันเกมเด้งขยันเด้งจริง
โอ้ยชิมันวางไอ้นี่
เออให้แยกไปเอาบอยข้างล่างด้วยไหมอ่ะ
กลางม่วงเยอะเลย
ไม่ไม่ไม่เราเราเรายึดกลางเลยดีกว่าเรายึดกลางเลยง่าย
กลางเยอะม่วงขึ้นกลางเยอะ
เดี๋ยวรีบเข้า
มันวางมันวางดูมดักนะมันวางดูมดักถ้าขึ้นให้ขึ้นทางอื่นอย่าขึ้นอย่าขึ้นเฉียงเข้ามาเลยอ่ะ
ขึ้นจากเสาใกล้อะโล่งเลยโล่งเลยอีกตีหนึ่งเราไปข้างล่างไหมไปแย่งบอยข้างล่าง
ไม่ต้องไม่ต้องเรายึดสามเสาไปเลยเราเน้นจบไป
ไกลมันมีใครอยู่ไหมอ่ะสี่ห้าหกมีใครไปอยู่ให้ผมไหมเดี๋ยวผมกำลังเข้าไปหลุดหลุดว่ะชอบหลุดได้เวลาดีๆทีเลย
เออม่วงกำลังลงไปนะลงไปเสาไกลนะม่วง
ม่วงเยอะอยู่นะ
ม่วงม่วงกำลังลงไปเสาไกลเอ้ยบ้านเราบ้านเราสีม่วงมานะวะไอ้เหี้ยอัดดิ
เราไปช่วยบ้านอย่าง
ยึดโซนได้ในสิบวิครับ
ดูเลยเสียอัด
ม่วง
หลังขึ้นกลางหน่อยครับ
ม่วง
กลางหน่อยมาอัดกลางหน่อยมาชนกลางหน่อย
อันนี้คืออะไร
เหล่านักฆ่าทั้งหลายมาฆ่ากลางหน่อย
กลางแน่นอยู่นะเห็นแวบ
โอ้ยมันมันปิดมันปิดทางไอ้นี่เลยมันปิดทางเข้าใกล้เลยเราเราต้องวิ่งอ้อมเราต้องวิ่งอ้อมเราต้องขึ้นหก
เล็กเล็กเล็กเรื่อยๆเล็กเรื่อย
เอ้ยนี่ไงมันตีบ้านตีบ้าน
นะครับเสาใกล้ตีตีตี
เดี๋ยวมันจะลงไปตีบ้านนะ
ทิ้ง
มันตีบ้านมันตีบ้านมันตีบ้านมาช่วยกันบ้านหน่อยชิตีไม่โดนเลยฟรีมึงจะเยอะไปไหนวันนี้เนี่ย
เราได้เราได้ขวากับซ้ายแต่กลางโดนเขายึดอยู่ใช่ไหม
โอเคโอเค
มุดอยู่มันมุดอยู่มันมุดอยู่
เขามุดอยู่ตรงบ้านเราเห็นละมุดอยู่มุดอยู่
นี่นี่นี่ชิฟรีมึงเยอะไปไหน
นี่ไง
ใครเกิดที่บ้านตีทิ้งดิเห็นละสองคนเนี่ย
สองตัวสองตัว
ฟรีเยอะเหรอตาย
สองคนเตะทิ้งไปเตะทิ้งไปตายแล้วตายหนึ่งหนึ่งยังไม่ตาย
เรา
ขึ้นกลาง
ซ้ายขวาซ้ายขวาลงเข้ากลางเลยครับซ้ายขวาลงเข้ากลางเลย
เออสไนสไน
มันยังซอยอยู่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 
สุดยอด
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
เหยียบเข้ากลางแล้วมาเหยียบในวงเหยียบยิงข้างนอก
เราวิ่งอ้อมหน่อยก็ดีนะมันดักมันมีกลางดูไม่อยู่
เฮ้ยเราเข้าไปเหยียบแล้วสวยสวยเห็นคุณก็ไปเหยียบแล้ววิ่งเข้าไปเหยียบเลยวิ่งเข้าไปเหยียบเลยทะลุมาเลยคนเขาล้มแล้วสวยสวย
พี่แน่ตามผมมาพี่แน่ตามผมมา
รีบเข้ามาเพราะว่าซ้ายเสียแล้วซ้ายเสีย เข้ามาเหยียบก่อนซ้ายเสียแล้วเร็วเร็วเร็วโหลดทันกันแล้วเนี่ย
เฮียไนท์คิกมันตีไก่ยังวะ
ระวังบ้านระวังบ้านระวังบ้านถ้าได้จบแล้วคิดว่าน่าจะเสร็จก่อน เข้ามาเหยียบให้หมดเข้ามาเหยียบให้หมดวัดใจกันแล้ว
อะไรครับ
ทาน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 
นี่ไง
เออ
สวยงาม
ตีบ้านผมทำไมครับ
กูด
กูดใครบ้างแบบเค้กหน่อยครับ
เดี๋ยวเขาฆ่าด้วยยี่หกเนี่ย
จบไวเกิน
ไปหาหาทางอื่น
มาขวาไม่เจอใครเลยอ่ะ
โอ้แต่กลางกลางนัวมากเลยพี่นัวเป็นส้มตำน้ำตกเลยลาบนัวเลยเลือดกระจุย สวยสวยขอบคุณทุกคนครับเจอกันวันพฤหัสอาทิตย์นี้เคลียร์ของให้เรียบร้อยนะครับเซิร์ฟวันพุธสิบเอ็ดโมงเนาะเห็นแว็บนะครับ แล้วเจอกันครับแล้วเจอกัน
ถ่ายรูปของถ่ายรูปสมุดไว้ด้วยนะครับเผื่อหาย
เออเช็คของเช็คอะไรก็ดีนะปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟหนึ่งครั้งของหายหนึ่งครั้งนะ
จำด้วยมีหมวกอะไรบ้าง
แล้วก็จดจดเวลาไว้ด้วยนะว่า เวลาเท่านี้ของยังอยู่
นี่ของอยู่
เวลาเท่านี้
อัดวิดีโอเลยอัดวิดีโอเลย นี่เกมอะไรวะเนี่ยทำไมกูต้อง security ตัวเองขนาดนี้เนี่ย อะไร
safety ตัวเอง
อะไรกันนี้อะไรกันครับ
อะไรกันครับ
อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กดบอร์ดไหมครับ
เข้าเป็นล้านๆยังไม่พอใจ
กดบอร์ดไหมครับไหนๆก็อยู่รวมมันครบแล้วหายากเหลือเกินจังหวะนี้